กันจอมพลัง ถ้าเอ่ยชื่อนี้ทุกคนก็จะรู้สึกอุ่นใจทุกครั้ง และรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเวลามีปัญหาและมีเรื่องไม่เป็นธรรม ก็จะนึกถึงเขาคนนี้ กันจอมพลัง ที่คอยให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกที่ที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะคนรวยหรือคนจน กันจอมพลังก็พร้อมให้ความช่วยเหลือโดยที่ไม่แบ่งสถานะ และ เอฟ ซี ทุกคนต่างก็รักและชื่นชมผู้ชายคนนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟ ก็พร้อมเผชิญทุกปัญหาเพื่อเข้าช่วยเหลือทุกคนที่ลำบาก โดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ถือได้ว่าเขาคือความหวังเล็กๆของคนที่ลำบากจริงๆ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของกันจอมพลัง ก็คือครอบครัวที่น่ารักของเขาที่คอยให้กำลังใจเวลาเหน็ดเหนื่อย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักจริงๆค่ะ ใครที่ชื่นชอบกันจอมพลัง ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้เขากันด้วยนะคะ